ก็สะท้อนใจนิดๆ ก็นั่นก็เป็นเรื่องของของเขา
ใช่ใช่มันดูไม่ดีอะในภาพพจน์นะนะ
พระดีก็มี พระที่ว่าแบบว่าไม่ดีก็มี
จากกรณีวงการพระสงฆ์ที่มีเรื่องราวฉาวโฉ่ไม่เหมาะสมนับหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์บุกจับพระสงฆ์กับสีกา ดื่มเหล้าเมาสุรา นับวันยิ่งทวีคูณความเสื่อมถอยมากขึ้นเรื่อยๆ จนหลายคนตั้งคำถามว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคที่พระสงฆ์เสื่อมเสียมากที่สุดหรือไม่
เจริญพรนะ <coughs> ก็ ในส่วนตัว ในความคิดเห็นของอาตมาภาพนะคือ <coughs> เรื่องที่มันเกิดกัน ในวงการพุทธศาสนาเนี่ย ฉะนั้น อาตมาคิดว่า คือศาสนาพุทธของเราเนี่ย ซึ่งเป็นศาสนาที่เก่าแก่ และเป็นที่รัก เป็นที่ หวงแหนเป็นสิ่งที่มีค่า ของ คนเฒ่าคนแก่ หรือพูดของผู้ที่หนักแน่นในพระพุทธศาสนา เมื่อมีเหตุการณ์ใดๆเข้ามากระทบเนี่ยคนกลุ่มพวกนี้เขาจะเหมือนกับ เสียใจ นะฮะ
มันดูไม่ดีอะในภาพพจน์นะนะ ของของของพระพุทธศาสนามันดูไม่ดีอะ คือคือคือถ้าจะรับพระเข้ามาบวชในวัดสักสักครั้งสักสักสักรูปหนึ่งเนี้ยทำไมทำไมไม่เช็คอะไรให้ดีถูกไหมเราต้องเช็คประวัติด้วยว่าเอออะไรอะไร คือถ้า ถ้ารู้ว่าทำผิด แล้วทำไมคุณไม่แก้ไขตั้งแต่เริ่มแรก พอข่าวเช้าออกมาเนี่ยมันก็เสียหมดอ่ะ
มันคือว่าเหมือนกับช่วงเนี้ยศาสนามันมันเริ่มจะเสื่อมลงเสื่อมลงอ่ะเพราะว่าพระ คือถามว่าพระดีก็มีพระที่ว่าแบบว่าไม่ดีก็มีแต่คือมันจะรวมหมดมันก็ไม่ได้ใช่ไหมใช่ก็คือว่าเป็นเป็นบุคคลไปแต่ช่วงเนี้ยมันข่าวเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์อ่ะมันจะเยอะเยอะมาก มันก็เลยทำให้แบบว่า คนที่จากเคยเลื่อมใส มันกลายเป็นว่ามันทดมันลดน้อยลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึก ก็สะท้อนใจนิดๆ ก็นั่นก็เป็นเรื่องของของเขา ก็เกี่ยวกับทางกระทบกระเทือนทาง พุทธศาสนาบ้าง
แล้วก็กังวลป้า
โหนี่รับไม่ได้เลยยอมรับเลยคุณสึกไปดีกว่าเหรอคุณมาอยู่ใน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 ชุดผ้าเหลืองเพื่ออะไรอ่ะ
เขาก็สึกหนีไปแล้วไง
ใช่แล้วพระอีกรูปหนึ่งก็หนีคือก็ถ้าให้พูดกันตรงๆผิดทั้งคู่อ่ะ ถ้าไม่
ก็ไปดูเขื่อนตอนสี่ทุ่มอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไม่สมควรอ่ะมันไม่สมควรจริงๆ
แต่ถามว่าถามจริงๆว่ามัน มันก็ไม่ดีนะ มันไม่ดีมันกลายเป็นแบบว่าเหมือนกับเอา หาเหมือนกับว่าเหมือนกับบวชบวชเป็นพระแล้วก็เหมือนกับมาหาเป็นรายได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนกับว่าเอาใช่หาประโยชน์โดยที่ว่าเอา ผ้าผ้าเหลืองผ้าเหลืองเหมือนกับทำเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะหาเงิน คือแล้วก็คือเหมือนกับเอาไปแบ่งสีกาอะไรอย่างเงี้ย
คือหมอปลาก็ ช่วย พุทธศาสนาอีกแรงหนึ่งคือที่เราต้องระวังเนี่ย พระพระเนี่ยต้องระวังด้วยตัวเอง เออ ถ้าพระไม่ระวังเนี่ยพระทำผิดเนี่ย หมอปลาท่านจะมายุ่งเหรอ อืมเราก็ต้อง ควบคุมด้วยธรรมวินัยของตัวเอง
ก็หมอปลาเขาก็ทำดีนะจริงทำเพื่อสังคม
ชอบด้วยนะ อันนี้ของจริงคือชอบ
เขาทำโอเค
ชอบในอย่างน้อยเขาก็ยังเป็นสื่อกลางได้ไงใช่ป่ะคือหมอปลา ใครจะชอบไม่ชอบมันแล้วแต่คน แต่อย่างน้อยหมอปลาเขาก็ทำถูกต้อง
เขาก็ดีนะ คือเหมือนกับคือคนที่ว่าจะเข้าไปแบบว่าจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในนั้นมันไม่มีไงคือมันน้อยคือต้องหาคนที่ว่าคือกล้า คือคือลักษณะเขาว่าเหมือนกับเขาก็เสี่ยงเสี่ยงที่ว่าจะเสียชื่อเสียงเสี่ยงคนที่จะปองร้าย ไม่งั้นก็คือมันไม่มีใครเข้าไปช่วยอ่ะคือมันก็ไม่รู้ว่าพระดีหรือพระไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไรก็ตาม สาเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมของพระพุทธศาสนาล้วนเกิดจากความไม่เคารพในพระธรรมวินัย การเกิดปัญหามากมายในแวดวงสงฆ์จึงสะท้อนให้เห็นว่าคณะสงฆ์ สถาบันสงฆ์ องค์กรสงฆ์ จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้หรือไม่